ล้างสะอาด พัสดุที่เราต้องการที่ใส่ ผักนี่เขาเฮ็ดได้ด้วยกัน ปั้นไปกัน หั่นผักที่เขาติดขั้นที่ส้ม หลายก็มีก็จะกินได้เบิดคุ้มคุณผู้ชม หั่นผักที่เขาติดขั้นที่ส้ม หลายก็มีก็จะกินได้เบิดคุ้มคุณผู้ชม ให้แล้ว ตายเบื้องนั้นมันเดือดร้อน ผักนี่เข้ากันให้มันได้เนื้อเดียวกัน มันจะจังสิกินแซ่บ ถ้าเกลือกับ ผักว่าเข้ากันก็คือ มันบ่อ่อนที่กับบ่กรอบมันก็สิเน่าเฮ็ดให้ผักเน่าได้มันก็บ่ได้กินโดนต้องก็สิบ่แซ่บนั้น ถ้ามันเข้ากันกับเกลือกับ ผักเข้ากันดีๆมันก็กินแซ่บเมื่อเขาคั้นจังซี่แล้ว เขาต้องล้าง เอาน้ำเขียวชุบนี้ออก เค็ม มันเราก็จะเอาข้าวใส่ขั้นสุดท้ายเอาข้าวใส่ ข้าวใส่เกลือกับผัก กับข้าวใส่กัน เราก็แจะเบิ้ง รู้สึกว่ามันบ่ทันได้พอดีมันจาง เราก็เจียใส่อีก ข้าวใส่กัน ให้มันเข้ากันดีๆ เอาอยากกินแล้วตากแดดไว้มื้อเช้ากินเลย
อะไรนะ นี่ของใครเนี่ย
ตากินดู
ให้ตาชิมดูเหรอ
กินดู
เสร็จแล้วเราก็ปั้นออกน้ำมันออกอีก
อร่อยมากไหม
กินแล้วนี่
ชิกินแล้ว
ภาชนะที่ต้องการ
ตากินดูอะไรมากตาครับ
ครับตากำลังจะชิมดู
ตากินนะ
ครับ
ประมาณจักวันได้กิน
ถ้าเฮาเฮ็ดประมาณนี้คือตากแดดมื้ออื่นเช้าได้กินถ้ามื้ออื่นเช้าได้กินเลยตากแดดไว้
ครับ
มื้อเช้าหรือมื้ออื่น
กินตรงนี้
มื้ออื่นประมาณเที่ยงนี่ก็ได้กินแล้ว
มันสิออกรสเปรี้ยว
มันจะออกรสส้มๆ
เด็กให้หน่อย
เค็มๆ
ไหม เอ๋มากไหม
ข้าวที่เขา ข้าวแห้งก็ได้บักพร้าวสดบักพร้าวอย่างก็ได้ข้าวเขาก็เทกใส่ ใส่ในนี่ มันบ่พอ คือมันบ่ท่วมผักเขามันบ่ท่วมผักเขาเขาสามารถจะเอาน้ำเขามาหรือน้ำเปล่าน้ำฝนน้ำอย่างก็ได้ที่ใส่นะเห็นมันท่วมผักเขา มันท่วมผักเขาแล้ว กระยุมกระยุมเบิ่ง เขาใส่อีกกว่ามันสิท่วมผักเขา ก็แก่เบิ่งอีกรอบ มันจางอยู่เด้เขาใส่ไปเลยบ่มีปัญหาหยัง เดี๋ยว
โอเค
เขาแก่เบิ่งอีก โอเคเค็มนิดนิดจางนิดนิดคือพอดีบ่ถึงกับจางหลายต้องออกเค็มหน่อยนึง นี่เขานี่ก็เก็บไว้ได้